ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ชายคนหนึ่งชื่อเอ็ดเวิร์ด เอเบน เขาคือชายผู้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย และได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถไฟในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นเขาเริ่มดื่มสารเรเดียมในชื่อผลิตภัณฑ์ว่าเรดิทอนเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดจากอุบัติเหตุ แต่เขาไม่รู้เลยว่าการดื่มสารกัมมันตภาพรังสีจะทำลายชีวิตของเขาอย่างช้าๆ เอ็ดเวิร์ดเริ่มดื่มเรดิทอนซึ่งเป็นสารละลายเรเดียมวันละหลายขวด โดยเชื่อว่ามันจะช่วยบรรเทาอาการปวดที่เกิดจากบาดแผล เมื่อดื่มไปนาน สอง ปี สภาพร่างกายของเขากลับย่ำแย่ลง เขาเริ่มน้ำหนักลด สูญเสียฟันและกราม เกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงตลอดเวลา เอ็ดเวิร์ดเสียชีวิตจากโรคมะเร็งที่เกิดจากการสะสมของเรเดียมในร่างกาย และตรวจพบว่าร่างกายของเขามีเรเดียมสะสมอยู่มากมาย แม้หลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบ ปี นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าร่างกายของเขายังคงส่งรังสีออกมา จนต้องขุดศพขึ้นมาศึกษา ปรากฏการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคม และเปิดเผยอันตรายของสารเรเดียมที่ถูกนำมาใช้ในทางที่ผิด เรื่องนี้เตือนให้เราระมัดระวัง และไม่ควรเชื่อในสิ่งที่ไม่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ อย่าปล่อยให้ความเชื่อที่ผิดพลาดนำพาเราไปสู่หายนะ เช่นเดียวกับเอ็ดเวิร์ด